สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกตามเคยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้แค่เลจะพาเพื่อนๆมาทำซุปมะเขือนะคะ ทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ค่ะแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอ ก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนจะทำซุปมะเขือนะคะ เราก็ต้องนำมะเขือเปราะของเรานะคะ มาต้มก่อนค่ะ ซุปมะเขือนี่เป็นเมนูทำง่ายๆมากเลยนะคะ ใครก็ทำได้ แต่ละคนก็มีสูตรแตกต่างกันไปนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ปรับตามสูตรของตัวเองนะคะเพื่อนๆ นำมะเขือมาต้มให้เขาเรียกอะไรให้เปื่อยให้สุกเลยใช่ไหมคะ เพราะเวลาเราเอาไปตำไปทำซุปมะเขือจะได้ตำง่ายๆ นี่ค่ะ ต้มไว้เลยนะคะ มะเขือจะมีดำๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแค่เลยแช่ตู้เย็นไว้นานนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆต้มไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ส้อมนะคะจิ้มดูนะคะว่ามะเขือของเราสุกเละหรือยังนะคะ พอที่จะตำได้นะคะ ลองจิ้มดูก่อนนะคะ นี่ค่ะเมื่อมะเขือของเราสุกเละแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็นำลงได้เลยค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะนำพริกหอมกระเทียมมาคั่วกันนะคะเพื่อนๆ พริกแค่เลยใช้เป็นพริกแดงจินดานะคะ หอมแล้วก็กระเทียมค่ะนำมาคั่วไฟเลยนะคะ แค่เลยว่าพริกน้อยไปเนาะเดี๋ยวเราจะใส่อีกสัก 2-3 เม็ดนะคะ ความเผ็ดเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามชอบนะ พริกหอมกระเทียมนี้นะคะ บางคนเขาก็นำไปต้มไฟนะคะ ต้มพร้อมกับมะเขือก็ได้นะคะ แล้วแต่สูตรเลยนะคะ ซุปมะเขือนะคะทำกินกับข้าวเหนียวบอกเลยว่าอร่อยมากค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะนำพริกหอมกระเทียมที่เราคั่วไว้นำมาตำนะคะ ตำให้แหลกเลยค่ะ เมื่อพริกละเอียดดีแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวขั้นตอนถัดไปนะคะ ใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ ซุปมะเขือของแค่เลจะไม่ใส่เนื้อปลาทูนะคะเพราะส่วนมากเขาจะใส่เนื้อปลาทูกันเนาะ แต่วันนี้แค่เลไม่ใส่นะคะจะเอาแค่มะเขือ ล้วนๆเลยนะคะหรือบางคนจะใส่ปลากระป๋องก็ได้นะคะ แค่เลเคยเห็นบางคนเขาทำแล้วใส่เนื้อปลากระป๋องแทนเนื้อปลาทูอันนี้ก็อร่อยเหมือนกันเนาะ หน้าตาดีเลยทีเดียวนะคะนี่ค่ะตำไปเรื่อยๆค่ะ ขั้นตอนถัดไปเป็นขั้นตอนของการปรุงรสนะคะ นี่แค่เลจะใส่น้ำปลาร้าต้มสุกน้ำปลาร้าขวดนะคะ ใครจะใช้ของยี่ห้อไหนก็ได้หรือว่าจะใช้น้ำปลาร้าสดนะคะมาต้มแล้วก็ใส่ก็ได้นะคะ ใส่ลงไปนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นจะตามด้วยผงชูรสนิดนึงนะคะผงชูรสใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แค่ได้ใส่เพื่อให้เพิ่มความนัวนะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ รสชาตินะคะสามารถปรับเพิ่มได้ตามชอบนะคะปรุงรสก็ปรุงแค่นี้เองค่ะไม่เยอะนะคะง่ายๆค่ะ สุดท้ายใส่เพิ่มความหอมผักชีฝรั่งนะคะแค่เลจะไม่หั่นนะไม่ใช้มีดหั่นแค่เลว่าใช้มือเด็ดแบบนี้จะหอมกว่านะคะ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะบางคนก็ใส่ต้นหอมใส่ผักชีนะคะบางคนก็ใส่ใบสะระแหน่นะคะ นี่ค่ะซุปมะเขือของเราก็เสร็จแล้วนะคะง่ายไหมคะหน้าตาน่าทานเลยนะคะ นี่ และนี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆซุปมะเขือทำง่ายๆนะคะ ค่ะทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆบอกเลยว่าอร่อยมากค่ะซุปมะเขือสูตรนี้นะคะค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ